โอเคนะก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้กันในหน้าเอ่อเว็บ Google นะครับ วันนี้ ก็จะมาเอ่อแจกโค้ด Roblox กันนะครับ ก็ขออภัยนะที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปคือพอดีว่า ผม เอ่อสอบนะ แล้วก็ปิดเทอมเมื่อไหร่นะ ก็ขออภัยนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไป เอ่อดูโค้ดกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นโค้ดอะไรแล้วให้ไว้ใต้ล่างใต้ล่างคลิปนี้แล้วกันนะ คลิปนี้ไม่มีตัดต่อนะขี้เกียจ เอ่อแค่นั้นแหละ โอเค ให้เอ่อพิมพ์ว่า Roblox promo code นะ นี่ครับ เราก็จะเจอเว็บนี้แล้วก็กดเข้าไป อ่า ก็โทรศัพท์ก็สามารถทำได้นะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยก๊อป ไอโค้ดนี้มาครับใต้ล่างคลิปนี้เลยนะสำหรับใครที่ เป็นคอมนะ หรือส่วนใครที่เป็นโทรศัพท์ก็ เอ่อ อันนี้ผมไม่แน่ใจ อันนี้โทรศัพท์คือมันไม่สามารถก๊อปใน เอ่อปกในแอปในในแอปไอ YouTube ได้นะครับ ก็ จะไม่สามารถก๊อปได้นะ ก็เป็นก๊อปใน เว็บแล้วกันนะครับ เอ่อสำหรับโทรศัพท์นะ ก็ผมก็เคยทำแล้วแหละ มันก็ต้องก๊อปใน เออเว็บนั่นแหละ โอเค กด redeem เลย นี่ครับ ก็ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือแสดงว่ามัน เอ่อได้เนาะ อ่า ถ้าลิ้นพันก่อภัยเลยนะ มาดูที่อวตารดีกว่า โอเค อวตารผมยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น noob เลย เอ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลย มีแต่ noob แหละ เออ นี่ครับ เราจะได้ตัวนี้มานะครับ เนี่ยเป็นหมวก สุดหล่อเท่นะ นี่เลย อ่า นี่ครับ โอ้ อุ้ยหล่อเท่ เออว่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูแบบสามมิติกันดีกว่า อ่ะนี่ครับ อู้หล่อเท่ ก็เป็น หมวกสุดหล่อเท่ที่ขอแจกฟรีแล้วกันนะครับโอเคก็สำหรับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บาย